จุดเปลี่ยน ที่ คิดว่าเอกภาพของพรรคประชาธิปัตย์ เริ่มสั่นคลอนก็จากการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ครับ เรียกว่าประชุมวิสามัญ
ครับ
ประจำปี
อืม
ครั้งที่หนึ่ง ก็ล่ม ครั้งที่สองก็ล่ม
อืม
นะครับซึ่งสาเหตุในการล่มก็ไม่ปกติครับ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งมีการสะกิด ให้องค์ประชุมเดินออกนอกห้อง
ครับ
เพราะตามกฎหมายเนี่ยองค์ประชุมต้องไม่น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบ
อืม
วันนั้นเข้าชื่อประมาณสามร้อย ลุกขึ้นเดินออกไปออกไปออกไปจนกระทั่งเหลือสองร้อยสามสิบกว่า ไม่สามารถประชุมต่อได้ ก็ครั้งที่หนึ่งก็ไม่สามารถเลือก กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ได้ มาครั้งที่สองอีก เราประชุมกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการเพื่อกำหนดวันประชุม ฝ่ายทีมเราที่อยากให้มีการเลือกตั้งเนี่ย เราก็เสนออีกวันหนึ่ง ฝ่ายอีกทีมหนึ่งเขาก็เสนออีกวันหนึ่ง
ครับ
เขาบอกถ้าอยากให้องค์ประชุมครบเนี่ย
อืม
ให้เราถอนยติให้เอาตามยติเขา เราก็ยินดีถอน นะครับ พอถึงวันประชุม ปรากฏว่ามีกระบวนการอีก
ครับ
ให้องค์ประชุมไปเที่ยวต่างประเทศไปประเทศลาวบ้าง
อืม
โอนเงินให้ใช้ส่วนตัวว่าอย่ามาบ้าง บางคนมาก็ไม่ให้เข้าองค์ประชุม ไม่ลงชื่อ
ครับ
สุดท้ายองค์ประชุมก็ไม่ครบอีก
อืม
ก็จริงๆมันมันเหมือนหัวขาดนะครับเราไม่มีหัวหน้าพรรค และอย่างเราต้อง เอ่อต้องมีหัวหน้าพรรคเพื่อมา เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในพรรค
อืม
เพราะถ้าเราอยู่อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ยากมาก ที่ประชาธิปัตย์จะกลับมา
อืม
นะครับเราต้องเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เปลี่ยนทั้งสามร้อยหกสิบองศาเลย
อืม
อืม
เพราะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ในประชาธิปัตย์มีสองแนวคิดนะครับ แนวคิด แบบเก่านะครับแต่อาจจะมีคนรุ่นเก่าอยู่บ้าง อาจจะรุ่นรุ่นใหม่เล็กน้อยสักคนอย่างเงี้ย แล้วก็แนวคิดแบบใหม่
ครับ
แต่อาจจะมีคนเก่าอยู่บ้างแต่มีความคิดทันสมัยความคิดแบบใหม่
อืม
นะครับ รุ่นเก่าเนี่ย เขารักเขาผูกพันกับพรรคมายาวนานอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่การที่อยู่นานเกินไปจนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของพรรคเนี่ย
ครับ
อันนี้คืออันตราย
อืม
นะครับเขาก็พยายามหาคนที่ เขาสั่งซ้ายหันขวาหันได้มาเป็นหัวหน้าพรรค ซึ่งมันขัดกับหลักประชาธิปไตยนะครับขัดของความเป็นความเป็นสถาบันทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับส่วนกลุ่มใหม่เนี่ย เขาบอกว่า ในเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราแข่งขันกันมาตลอดในประชาธิปัตย์ นะครับเราแพ้เราชนะเราก็อยู่ด้วยกันได้เราสร้างความเติบโตให้กับพรรคได้ ทำไมไม่ให้เลือกตั้งซะ แล้วจัดทีมมาแข่ง เมื่อปีหกสองก็มีตั้งห้าทีมแข่งหัวหน้าพรรคกัน
ครับ
นะครับรอบนี้ก็จัดกันมาแข่งกันแพ้ชนะก็มา
อืม
ช่วยกัน
ครับ
นำพาพรรค
อืมแฟร์แฟร์
แฟร์ๆกัน เพราะฉะนั้นผมยังไม่แน่ใจเลยว่า ประชุมครั้งที่สามนี่จะได้หรือไม่ได้ นะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลแล้วตอนนี้เพราะเราเป็นฝ่ายค้านแล้ว
อืม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ให้อีกก็ผมคิดว่า น่าจะเป็นการทำลายพรรคแล้วแหละ
อืม
นะครับ
โอ้ถ้าล่ม
ผมว่าผู้ใหญ่ ต้องเข้าใจแล้วนะว่าวันนี้บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปมาก ระบบในรัฐสภาก็เปลี่ยน คนรุ่นใหม่ก็เข้ามาแนวคิดก็เปลี่ยนไปเยอะ เพราะเราต้องรับไปได้ คนรุ่นใหญ่คนรุ่นกลางคนรุ่นเล็ก มันต้องรับกันได้กับความเปลี่ยนแปลง ถ้าเราคิดว่าเด็ก ไม่เก่งเท่าเราเนี่ยผมว่าเราคิดผิดนะนะ เหมือนตัวพี่เองเนี่ยพี่ตั้งใจไว้ตอนนี้
ครับ
พี่จะยุติบทบาททางการเมือง นะครับ ตั้งไว้ในใจนะยังไม่ประกาศว่าประมาณเจ็ดสิบปีนี่ต้องเลิกแล้ว มาเป็นครูใหญ่เป็นพี่เลี้ยงให้น้องๆแล้ว แต่ถ้าเรายึดมั่นอยู่กับอำนาจถือมั่นในความคิดของตัวเอง สุดท้าย มันก็ไม่ดีขึ้นอย่างแน่นอนอ่ะ มัน ผมอยากให้ผู้ใหญ่คิดได้อย่างนี้ คืออุดมการณ์ของพรรคยังเหมือนเดิมนะเราไม่เปลี่ยนอุดมการณ์ ของพรรค แต่ตัวนโยบายของพรรคเนี่ย มันต้องสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ความต้องการของประชาชนเมื่อสิบปีที่แล้วกับวันนี้ไม่เหมือนกัน ปัญหาของประชาชนเมื่อสิบปีที่แล้วกับวันนี้ก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการออกนโยบายของพรรค หนึ่งต้องระดับประเทศ เช่นเรื่องกระจายอำนาจ เรา เราต้องทำยังไง เรื่องสิ่งแวดล้อมภาพรวมของประเทศเราทำยังไง หรือ เรื่องการท่องเที่ยว เราจะ ทำนโยบายยังไงให้คนได้มาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นรายได้เข้าประเทศมากขึ้น แปลว่าหนึ่งนโยบายเนี่ยต้องเปลี่ยน สองจุดยืนจะเอายังไง สามข้อบังคับของพรรค มีหลายข้อที่เหมือนอุปสรรคในการที่จะคนรุ่นใหม่ๆจะเข้ามาอยู่ในพรรค เราปรับปรุงแก้ไขดีไหม ห้าปีกว่าจะได้เป็นกรรมการบริหารพรรคได้ มันมัน มันกีดกันมากเกินไปไหม อาจจะลดมาเหลือสองปีหรือสามปีอย่างเงี้ยเช่นอย่างเงี้ย ผมว่ามันต้องปรับ ทุกส่วนนะครับ
อืม
คือผมเนี่ยมามาจากสสบ้านนอกนะครับ ผมยกตัวอย่างถ้าเกิดปู่ผมกับปู่ของเพื่อนผมเนี่ยชกกัน ก็โกรธกันมา แล้วรุ่นผมตอนนั้นยังไม่เกิด แล้วผมต้องมารับมรดกความโกรธความแค้นนั้นแล้วมันเป็นประโยชน์กับประเทศตรงไหน นะครับ ผมต้องมาคิดรุ่นผม ความผิดในอดีตก็ต้องว่าไปตามหลักของกฎหมาย แต่วันนี้ประเทศไทยเราต้องตั้งหลัก ก็เหมือนเนี่ย แล้ว เขามาด่าว่าไทยรักไทยเราเพื่อไทย ก็ พอผมไม่เห็นด้วยว่าไม่ควรด่าใครวันนี้เราตั้งหลักเราเดินข้างหน้าก็หาว่าผมเป็นไทยรักไทยเก่าอีก
อ่าครับ
จริงๆก็จริงๆก็เก่าจริงนั่นแหละครับ
อ่า
อืมอืมก็จริงเพราะเขาได้
อันนี้เลยเข้าเลย
แต่เขาจริงด้วยแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มองตรงนั้น
จริงด้วย อืม
ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่า นะครับปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนปัญหาสิ่งแวดล้อมวันนี้โดนทำลาย ผมคนตายด้วยโรคมะเร็งวันนี้วันเกินสองร้อยคนแล้วครับ
ครับ
อืม
เพราะเอกราช ต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องเอาคืนไว้ได้ด้วย อย่างนี้เป็นต้นถ้าเรามานั่งโกรธนั่งแค้นผูกใจเจ็บ เราจะเดินไปข้างหน้าได้ไงประเทศเรา แค่หลักๆหัวหรือหัวคะแนนนะครับ
อืมอืมค่ะ
เขาชื่นชอบในพรรคประชาธิปัตย์ พอผมแพ้ไทยรักไทย รอบนั้นเขาก็ขอร้องผมว่า ต่อไปถ้าเป็นนักการเมืองระดับชาติต้องลงประชาธิปัตย์นะถ้าไม่งั้นอย่าลงดีกว่า
อืม
ผมก็ รับปาก และส่วนหนึ่งก็คนที่ชนะผมคือน้องประพรเอกอุรุเนี่ย เป็นสสประชาธิปัตย์ก็เป็นคนดีแล้วก็ติดพื้นที่มาก เราก็จับมือเป็นพี่น้องกันเพราะว่าเราไม่แข่งขันกันแล้วเพราะพี่ก็ยอมรับว่าน้อง ดูแลประชาชนดี นะครับ จนกระทั่ง ก่อนปีหกสอง น้องประพรเอกอุรุเสียชีวิต พอเสียชีวิตเนี่ยชาวบ้านก็มาบอกผมผู้นำท้องถิ่นผม คราวนี้เป็นโอกาส ท่านได้เป็นสสแล้ว ลงไปสมัคร ประชาธิปัตย์ ผมก็ไม่มั่นใจว่าพรรคจะเอาผมหรือไม่ นะไอ้นี่ต้องต้องให้เครดิตกับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เมื่อมีผู้เสนอตัวเกินหนึ่งคนในเขตผมเขตห้าสงขลาเสนอสามคน ก็ทำโพลกัน ผมก็บอกท่านอภิสิทธิ์ว่า ถ้าผมชนะไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่าเอาผมลงเลย ผมไปแข่งกับน้องๆโนเนมทั้งนั้น ท่านอภิสิทธิ์บอกว่าไม่ได้โพลชนะคือชนะ ทำโพลปรากฏว่าผมได้ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้มาเป็นตัวแทนของ พรรคประชาธิปัตย์ในการลงเลือกตั้งในปีหกสองนะครับ
อืม
ผมนี่ที่ชอบเรื่องกระจายอำนาจเนี่ย
ครับ
ผมผมถือหลักสามข้อ หนึ่งไม่มีใครรู้ปัญหาของท้องถิ่นได้กว่าดีไปกว่า ผู้บริหารท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งของคนในท้องถิ่นนั้น สองไม่มีใครรู้วิธีการแก้ปัญหาให้กับท้องถิ่นนั้นๆดีไปกว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งในท้องถิ่นนั้น ข้อสาม นักการเมืองท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย สี่ปีเลือกตั้งครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาต้องเอาใจประชาชนในท้องถิ่น แต่สำหรับส่วนภูมิภาค ข้อหนึ่ง ก็มาจากภาคอื่นบ้างมาจากต่างจังหวัดบ้างมาจากต่างถิ่น การที่จะรู้และเข้าใจปัญหาท้องถิ่นเนี่ย ยากมาก สองวิธีการแก้ปัญหา พอเริ่มรู้วิธีการคิดวิธีการแก้ปัญหาเขาก็ต้องย้ายไปอีก สามเข้าใจใครเขาไม่จำเป็นต้องเอาใจประชาชนเลย
ครับ
เขาเอาใจเจ้านายเขาอยู่ที่
อ่า
เช่นอธิบดีปลัดกระทรวงใช่ไหม ด้วยหลักสามข้อนี้ ผมผมผมว่าการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นให้คนในท้องถิ่นมีอำนาจในการพัฒนาแก้ปัญหา ของตัวเองได้เนี่ยผมว่าประเทศจะเจริญ กว่านี้เยอะ
อืม
นะเพราะผมไม่ได้เห็นไม่เห็นด้วยผู้ว่า ซี อี โอ
ครับอืม
นะครับเพราะว่าผู้ว่าก็มาจากต่าง
อืม
ถิ่นทั้งนั้น นะครับ พวก ชลประทานหรือว่า ทางหลวงชนบท ถามว่าเขาจะรู้ได้ดีไปกว่าผู้บริหารท้องถิ่นไหมนายกอบตนายกเทศบาลนายกอบจเนี่ย
ครับ
เขาเติบโตมาจากท้องถิ่นนั้นเขาอยู่กับท้องถิ่นนั้น
อืม
ควรที่ตัดรายได้ส่วนนี้ไปให้ท้องถิ่นเขาบริหารจัดการกันเอง
อืม
นะครับผมก็เลยแยกระหว่างท้องถิ่นกับระดับชาติ แล้วมาคิดนโยบาย
อืม
ในภาพรวม
อืม
นะครับ ส่วนสิ่งไหนที่ท้องถิ่นทำได้ให้ท้องถิ่นไป
อืม
ผมดูทุกประเทศในโลกนี้ครับไม่ว่าญี่ปุ่นอเมริกาอังกฤษ ประเทศที่เจริญแล้วทั้งหมดท้องถิ่นต้องโต
อืม
ส่วนภาคต้องเล็กลง
ครับ
แต่ไม่ได้หมายมาว่าต้องยุบส่วนภูมิภาค
อืม
เพราะหลาย หลายภาระหลายหน้าที่ที่ส่วนภูมิภาคยังมีความจำเป็นอยู่
อืม
โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่มากนะครับเราเราไม่ควรยกเลิก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแยกกันระหว่างท้องถิ่น
ทำไมอะคะมันซ้ำซ้อนกับอบตอบจแล้วยังมีกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกนะ
มันก็
เพราะว่ามีกระแสยกเลิกแล้วนะบางพรรคก็เป็นนโยบายหลายพรรคแหละ
แต่ผมว่าเขายังมีความสำคัญนะเขาเป็นเสมือนรัฐมนตรีประจำหมู่บ้านอะ
เหรอฮะ
ที่ดูแลทุกส่วน
อืม
ทุกกระทรวงทบวงกรมเลยไปก็ต้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
ไอ้ส่วนท้องถิ่นเขาเขาเน้นในการพัฒนา
อืม
นะครับในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างเดียว
อืม
ไอ้นี่มันทั้งสังคมทั้งทุกอย่างอยู่กับตัวเขาหมด
อืมอืม
ใกล้ชิดกว่า
ใกล้ชิดเขาอยู่เขาอยู่กับลูกบ้านเขาก็มีผู้ช่วย
อืม อืม
เช่นเรื่องยาเสพติดเนี้ย
ครับ
เขาสามารถชี้เป้าปราบปรามแก้ไขปัญหาได้
อืม
เราผมก็สอนกับลูกกับเมียตลอดว่า เราเป็นสสนะข้อหนึ่งเราอย่าเบื่อประชาชนเด็ดขาด
อืม
เพราะประชาชนต้องมาหาเราเขาเดือดร้อนไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งหน้าที่และไม่ใช่หน้าที่เขามาหาเราได้เราจะอย่าเบื่อเด็ดขาด
ครับ
สอง อย่าอยู่ให้ประชาชนเบื่อด้วย
อืม
เราต้องดูอาการเราดูอาการประชาชนด้วยถ้าเขาเริ่มเบื่อ อย่าตายคาเวทีเลย เราหยุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความกดดันของผมมากกว่า
อืม
นะครับมันจะไปเหลือไม่ได้เพราะว่าสี่ปี ประชาชนพิพากษาครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าทำตัวไม่เป็นบวก ไม่มีทางที่เขาจะเลือก
อืมอืม
ก็
อาจจะเขินๆนิดนึง
คนคนเป็นสสเนี่ย
อืม
ข้อหนึ่ง
อยากเป็นรัฐมนตรี
อยากเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้ว
เออ
นะครับเพราะว่าตอนไปพูดหาเสียงรับปากกับพี่น้องประชาชนไว้
ครับ
หลายอย่าง เราต้องกลับมาแก้ได้ นะครับถ้าเราไม่มีอำนาจไม่มี power ถามว่าไปแก้ปัญหาให้ประชาชนได้อย่างไร
กระทรวงไหนคะ
กระทรวงไหนก็ได้ทำได้ทำได้
อืม
แต่ผม ผมเป็นห่วงประชาชนนะหนึ่ง ภาคการเกษตร
ครับ
เรื่องสินค้าตกต่ำได้เนี่ยยางพาราอย่างเงี้ย แต่ถ้าแก้ได้ ก็ดีสอง เรื่องสิ่งแวดล้อม ให้ขออนุญาตใช้เวลาเรื่องสิ่งแวดล้อมนิดหนึ่ง
ได้เลยครับพี่
ผมใช้คำว่าผมอยากทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อม ของคนไทยเนี่ยกลับคืนมา ถ้าพวกเราจำได้เนี่ยเมื่อสามสิบปีน้องยังเล็กอยู่
ครับ
โอ้ในน้ำมีปลาในนามีทั้งปลาทั้งข้าว ในแม่น้ำลำคลองอุดมสมบูรณ์
ครับ
ปู่ย่าตายายผมเนี่ยไปทำสวนทำนาเนี่ยไม่ต้องเอาน้ำไปจากบ้านนะกินน้ำในคลองได้เลย แต่มาช่วงหลังเนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาความเจริญเข้ามา ช่วงแรกพวกเราก็ดีใจนะครับว่านี่คือความเจริญคนบ้านเราได้ทำงานเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น จี ดี พี โตขึ้น แต่พอย้อนกลับไปดูในแม่น้ำลำคลอง ไปดูสิ่งแวดล้อม โดนทำลายไปหมดสิ้น วันดีคืนดีโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงมาในคลอง
ครับ
ปลาตายตลอดทั้งคลอง ระบบนิเวศถูกทำลาย ความเสียหายกับ จี ดี พี ที่โตไม่รู้ไหนจะมากกว่า ที่สำคัญ น้ำจากแม่น้ำกว่าจะถึงปลายน้ำเนี่ยเอามาทำน้ำกินน้ำใช้น้ำประปา เอามาใช้ภาคการเกษตร เอามาใช้ในการเลี้ยงสัตว์และมีสารพิษอยู่ข้างใน ปรากฏว่า ชาวบ้านเนี่ยเอาสารพิษเข้าสู่ร่างกายไปทุกวันทุกวันวันละเล็กน้อย ก็เป็นที่มาของคนไทย ตาย เพราะมะเร็งเนี่ยวันหนึ่งสองร้อยกว่าคนแล้วแล้วมากขึ้นทุกเดือนตอนนี้มากขึ้นมากขึ้นส่วนหนึ่งก็สาเหตุมาจากนี้
อืม
เพราะฉะนั้นผมอยากให้รัฐบาลไหนก็แล้วแต่ให้ทวงคืนเอกราช ออกกฎหมายก็ต้องออกให้รุนแรง ไม่โรงงานทำลายสิ่งแวดล้อมนับเป็น สิบล้านแต่ปรับแค่สองแสนอย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรมกับชาวบ้าน
อันนี้เป็นความสนใจดูพี่แบบสนใจด้านสิ่งแวดล้อมพูดหลายครั้งแล้วด้วยเนี่ยที่คุยกัน
ครับ ครับ
มันเป็นเพราะว่าเห็นปัญหาในพื้นที่มาใช่ไหมคะหรือว่ามันเป็นยังไง
โอ้บ้านผมยังมีทะเลสาบสงขลาใช่ไหม
ค่ะ
น้ำจากคลองอุตภเปาก็ไหลลงสู่ทะเลสาบ ข้างคลองอุตภเปามี มีโรงงานอยู่เป็นร้อยร้อยสองร้อยโรง
อ๋อเจอเยอะอืม
โรงงานที่ดีก็มีมาก
อืม
แต่โรงงานที่ไม่ดีก็ มีอยู่สัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่เห็นแก่ตัว จริงๆถ้าเพิ่มทุนในการ บำบัดน้ำเสียก็ได้ แต่อยากได้กำไรสูงสุด ก็เลยมักง่ายแอบปล่อย
อืม
เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ที่เราต้องช่วยกันปกป้อง
อืม
แล้วผมไปเป็นกรรมาธิการการปกครองเมื่อสมัยที่แล้วครับ ได้รับร้องเรียนจากอยุธยาบ้าง จากสมุทรปราการบ้าง ว่า โรงงานมาอยู่ใกล้บ้านเนี่ยทำสร้างความเดือดร้อนจนชาวบ้านเหมือนจะอพยพหนี
อืม อืม
งั้นผมว่าการออกกฎหมายเรื่องน้ำเสียเรื่อง
ครับ
เรื่องอากาศสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้างั้นก็ต้องเป็นรัฐมนตรีสิ่งเอ่อสิ่งแวดล้อมนะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ใช่ ครับ
<laughs> โอเค
ทำได้หมดเดี๋ยวน้องไปพูดเดี๋ยวคนที่เป็นรัฐมนตรีอยู่ปัจจุบันเขาจะหมั่นไส้เขา
ในอนาคตในอนาคต
โอเค ได้คุณพี่ตอนนี้เวลาศูนย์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 แล้วครับหมดเวลาแล้วครับพี่
ครับครับ
ต้องขออภัยครับ
ครับผม
เออ
แต่สนุกมากครับวันนี้
อ่าค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ ครับขอให้
โอเคนะครับ
โอกาส
เออตามนะครับพี่
ครับ
ขอให้ครั้งที่สามการประชุมครั้งที่สามลุล่วงด้วยดี
ลานี่ก่อนครับพี่
สวัสดีครับผม
บายบายครับพี่พบกันจันทร์พุธศุกร์ครับรถทิพย์ไต
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับห้าถึงหกโมงเย็นครับ